สวัสดีครับ Gamesuwan นะครับ วันนี้อยู่ที่ hatyai นะครับ signature ที่นี่ก็คือตลาดกิมหยงนะครับ เดี๋ยวเรา
ไม่
มาเที่ยวก่อน
signature คือการพูดเร็ว
โอเคเดี๋ยวเรามาเที่ยวตลาดกิมหยงกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ใส่แมสก่อน
โอเค อะไร
จะหาไอ้นะ จำได้ไหมสาหร่ายหมีแพนด้า
อ๋อ พี่เกมเขาอยากซื้อสาหร่าย หมีแพนด้าที่มัน เป็นแพ็คใหญ่ๆอ่ะ นี่ว่าจะหาอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวมาก
อะโวคาโดคาโดคาโด
อะโวคาโด อยู่เหนือกินไม่พออีกเหรอ
ไม่มีน้อง มันหัวมุมนู้นน่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะน้อง
ครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายอ่ะไม่รู้มาหรือยังนะป่านนี้
อืมได้
ใช่
ขนมต้นอนุบาลมากเลยอ่ะ ทำไมไม่มีแพนด้า
เห็นไหม อัวเพิ่มไหม
ขอบคุณครับ
เป็นเท่าไหร่ครับ
90 จ้ะน้องจ๋า
หน่อย
ตลกอ่ะ
<laughs>
เป็นคนใต้ตลก
เรามีแต่ก๋วยเตี๋ยวว่ะ ข้าวมันไก่ไหมหิวละ
ได้เอาไหม
โอเค เป็นไงบ้างอาหารมื้อแรก
แผนไว้ว่าจะกินข้าวแกงใต้สรุปจมปักอยู่ที่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
<laughs>
หากินที่บ้านก็ได้
นี่ เราชอบ
มีคน มีคนซื้อกล้องฟิล์มมาเท่าไหร่นะ1,000หรือ900
900ลดให้เหลือ 900เขาอยากเคลียร์ของมากเขาว่าเศรษฐกิจแย่มากต้องแบบประท้วงอะ
900 โอ้ย
protest อย่างเงี้ย
เขา don't forget to protest เขาบอกงี้เลย
Anything else จะไปขึ้นกระเช้าหรือยัง
ไปเด็กค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว3:30แล้ว
ข้างนอกก็ยังร้อน
แล้วเราไปไหนต่ออ่ะ
ไปกระเช้าเลยไหม
เช้าเลยเหรอ
หรือยัง
ได้ ไม่รู้ว่าถ้าอยากกินอะไรก็ซื้อ
ขนมหัวผักกาดอูชอบไม่ใช่เหรอ
อะไรคือขนมหัวผักกาด
ไม่รู้ก็
เอาอะไรคือขนมหัวผักกาด
เจ๊ตุ๊กตา เอาข้าวเหนียวไหม
เอา
ข้าวเหนียวกี่ห่อคะน้อง
เอาห่อใหญ่แค่ไหนอะครับ
10 บาทนี่ค่ะข้าวเหนียว10 บาท
เอาพี่เกมจะกินเยอะไหมอะข้าวเหนียวอะ10 บาท
พี่ เอา ขอซื้อ15 บาทได้ไหมครับ
ได้ค่ะห่อละ15 บาทเลือกไก่ น่องสะโพกเนื้อหวานอร่อย
วิอันไหนอะอันเนี้ยอยากกิน
เออ
อันนี้แล้วกันอันหนึ่ง
พริกใช่ไหม
แล้วอะไรอีก
จะไปจกข้าวเหนียวกันบนดอย
อยากกินอันเนี้ย
แคบไก่ ไก่ด้วย
นี่คือตักได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนดอย hatyai นะครับ จะมีระบบ
ดอย hatyai
cable car ด้วยแต่มันปิดทำการมาแล้วเรามาสายเกินไปนะครับแต่ตอนนี้ก็สูงพอยังไงมัสยิดกลางเห็นไหม
อ๋อเออไกลอ่ะ
ใหญ่มาก
มันอารมณ์แบบเหมือนดอยสุเทพ เวอร์ชัน hatyai อ่ะอืม
ดู ดูวิว downtown อย่างเงี้ยนะ
อืม
อ๋อ
hatyai ก็ภูเขาเยอะนะก็มี เขาเรียกว่าดอยได้ไหม
ดอยก็ว่าได้เนี่ย เขาเรียกว่า Greenway hatyai
Greenway Night Bazaar
อาหารเยอะมากนะครับ ได้ลูกมะพร้าวมาคนละ15 บาท
15 บาท ถ้าที่เชียงใหม่นี่ก็
65
ว่า60 70 80ขายคนจีน โดนพ่อค้าหลอกอ่ะ
ว่าไม่เย็นนะไม่เป็นไรนะ
<laughs> ว่าไม่เย็น ก็คือเย็นเจี๊ยบแหละ
บาทแล้ว
อืม
ของกินเยอะมากนะ
อ่ะให้ดู
ช่วงภารกิจเราเที่ยวด้วยกันนะครับโปรโมชั่นเราเที่ยวด้วยกันลด40 บาท ซึ่งเรา
ไม่ใช่ลด40 บาทลด 40%
รัฐบาลช่วย 40% เราก็เลยไปแลกมา200 บาท สรุปเราได้ซื้อ120 บาทนะครับ จากแต่เราได้มาได้200เรามาดูกันว่า200 บาทเราจะได้อะไรบ้างในตลาดกินเวย์ใช่ไหม
อ่า แล้วก็คือประเด็นก็คือว่าเราต้องซื้อให้เหลือเงินในบัตรน้อยที่สุด ถ้าซื้อได้200ก็ดี
เพราะมันคืนเงินไม่ได้แล้ว
200 เป๊ะเออคืนเงินไม่ได้
โอเค ตามไปดูกัน
<laughs> ซื้ออะไรอ่ะ ตอนนี้เราได้หลายอย่างแล้วได้โรตีเดชูมาหนึ่ง ชาชักมาหนึ่ง ข้าวผัดปูหนึ่งแล้วก็
ผัดรวมมิตร
ข้าวผัดรวมมิตรแล้วก็อะไรนะ
บะหมี่แห้งหมูกรอบ
บะหมี่แห้ง เป็ดหมูกรอบอีกหนึ่ง
ยังเหลือเงินอีก
ให้เยอะมากเลยอ่ะ เหลืออีก50 บาท
ไม่รู้อะไร
<laughs> อะไรดีเอาอะไรดี และ50 บาทเมื่อกี้ที่เราได้มาก็คือได้เป็น
สลัดโร
สลัดโรลปูอัดรักสุขภาพนิดนึง นี่แหละ
ของหลังของคาวแล้วก็ มือบ่อย
ก็คือ วันนี้เดี๋ยวเราเอามอไซค์ที่เราเช่าออกไปคืนเขาแล้วก็เขาบอกว่าจะไปส่งเราที่โรงแรม ด้วยมอไซค์นะ <laughs> ก็คือซ้อนสามกันอัดกันไป พร้อมกับของกระตงกระเตง พี่เกมพรุ่งนี้เราจะไปไหนทำอะไรบ้าง ไม่เงียบทำไมเงียบล่ะคุณจะจกมะพร้าวอ่ะ
อะไร พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดสตูลกันนะครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ ตลาดนัดกรีนเวย์ FM
กิน
กรีนเวย์ F
กรีนเวย์
กรีนเวย์ไนท์บราซานะครับ
106.5หรือเปล่า พรุ่งนี้เราตื่นกี่โมง
เราตื่น 7 โมงตรงทันไหม
7 โมงตรงเหรอ ก็คือว่ารถของทัวร์เราอะมารับ8:15ตื่นสัก7 โมงก็ได้มั้ง
ไม่ฟาดละ
ก็
ไก่ทอดก็ไม่เหลือไก่ทอด
ซื้อมาม่าไปทอดไปต้มกินที่
อเมริกาใช่ไหม
โรงแรม มีใคร
ยืมหัว
เคยเอาหลอดแคะฟันไหม
<laughs>
<laughs> หมดยัง
ผีฉีกเรียนรู้จักผีฉีกเรียนไหม
คืออะไร
<laughs> ไม่ได้ไม่มีแรง พอละอิ่มละ
ฟิสิกส์เรียนคืออะไรโอ้โหวนมะพร้าวมาจะครบรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
อร่อยน้องมะพร้าว